ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับทางช่องนะคะ ค่ะก็บ่ต้องแปลกใจไปค่ะมื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องมาป่ามาดงเอียงเนาะค่ะเนาะก็มานำหาสุเสียเส้นค่ะพี่น้องค่ะ บอกว่ามาอยู่ทงหน้าว่าซั่นค่ะ เสียเส้นจากโตหาเก้างวดที่แล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาเขาชานอยู่ทงหน้าพี่ว่าซั่นนะคะ มาอยู่หมองที่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขพี่ละค่ะว่าฝันดีๆพี่ละค่ะก็เลยนำมาค่ะพี่น้องนำมาหาสุเสียเส้นอยู่ทางป่าเนาะค่ะทางธงเพิ่นนะคะเป็นเป็นหน้าของสุเสียเส้นเนาะค่ะเนาะค่ะก็ไปตามเบิ่งค่ะว่างวดวันที่สิบหกนะคะมิเมษายนนี้เนาะค่ะ สุเสียเส้นสิ มีแนวทางตัวใดบอก พี่น้อง FC แน่เนาะค่ะเนาะหรือว่าฝันอีหยังแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆ จากสุเสียเสียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุเซนครับ
คลิปนี้เปิดเผยเนาะคลิปนี้เนาะบอกเลขจังหวัดมาแล้ว มันบ่เข้ากับว่าเป็นหยังนะบอกจนมันถือกูละเฮาก็ได้เออแต่ว่าเฮ็ดจังไดมันฝันเด้ก็เว้าตามความฝัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะวันนี้ก็ฝันคือเก่า
ค่ะฝันอยู่ค่ะ
เอาลงไปรอดฝันจนถือกรอดฝันจนมันถือกแล้วมันต้องถือกแต่ว่าลางเที่ยก็เฮาฝันถือกอยู่แต่ว่าตีเฮาตีความบ่เป็นเออเฮาตีความบ่ถือกนะที่จริงเพิ่นก็อยากให้เฮาถือกอยู่นั่นล่ะ
แมน
ผู้มาเข้าฝันก็ได้
ห้องเอาบ่เป็นเนาะ
อืมห้องเอาว่าเป็น
แต่ที่ผ่านมาฝันดีมาตลอดเด้สูเสียเส้นน่ะ
ค่ะ
อืม
ฝันเป็นเรื่องไปเล่าฝันดีมาตลอดฝันเน้นตัวเลขเป็นตัวพญานาคเป็นหยังหลายๆอย่าง
แต่งวดที่แล้วกะเป็นยังไงงวดที่แล้วคือ
งวด
ซุยคักซุยแน่
งวดที่แล้วนี่ก็เสียใจกับพี่น้อง FC นำเด้อค่ะ สูก็ยังเสียเส้นอยู่ ที่ว่าบอกพี่น้องบ่ถึงเนาะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะก็ขอโทษพี่น้องเนาะค่ะ มันก็ฝันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
เออมันธรรมดาฝันก็ได้
เป็นความฝัน
เอาจังไดก็ให้ FC ทุกท่านพร้อมที่เสียเส้นพร้อมกันต่อไปครับ
อืม
ยันยังยันบักหาหาเก้ามันบ่มันเฮ็ดเส้น
ค่ะแม่สูบอกหาเก้าเลยโอ้ย
ห้า ห้าเก้าเตะ
เออหา
ตาย
เอาว่าเป็นหยังถือผิดก็ว่าเป็นหยังดอก มันต้องมีถือของเฮาจักงวดละนะ
คันมันถือคู่งวดนี่ที่มันแปลก
ถือของเฮาจักเที่ย
แต่คันมันผิดนี่มันเรื่องเป็นเรื่องปกติ
อืม งวดนี้ก็ฝันคือเก่าบ่
ฝันอยู่ค่ะฝัน
ได้ไปเลขได้เลขไป
ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าฝันสองคืนคืนสองคืนที่ผ่านมานี่ไหมค่ะ
อืมฝันว่าจังไหนบัดนี้
ฝันนั่นพญานาคมาเกี่ยวตัวไหมคะพญานาคตัวใหญ่ใหญ่มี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 งอนอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดหัวพุ่นนะคะ
งอนคือหัว
หัว
โอ้หัวครับ
หัว
หัว
ค่ะ อันเว่าว่าเป็นค่ะ
เออ อืม
ค่ะเจ็ดหัวแล้วเอ๊ะอันมาเกี่ยวเกี่ยวอ้อมโตไหมค่ะ
ยังว่าผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ้าวันพญานาคคือสิหลายแต่สิบ่เกิดทนน้ำตาพุ่นบ่ผมว่า
หัว หัวพญานาคอะค่ะ เกี่ยวอ้อมโตสู้ก็ได้รูปรูปหัวเพิ่นค้ำโตเพิ่นรูปเพิ่นก็
พญานาคตัวเดียว
แต่เพิ่น ตัวเดียวค่ะ แต่ว่ามีมี
มีเจ็ดหัว
มีเจ็ดหัวค่ะ
อืมน่ะเห็นบ่เห็นบ่
บ่ย้านบ่ในตอนที่ว่าเรื่องฝันเนี่ย
บ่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 ได้ย้านเด้ค่ะก็ไป
ตอนตอนที่ฝันอยู่เนี่ย
จับตัวไปคุ้มไปลูบตัวเพิ่นลูบหัวเพิ่นเพิ่นเด้อค่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่กัดแม่นบ่ครับตอนรูป
บ่ค่ะมีแต่เกี่ยวอยู่นำตัวบ่บ่ฮัดเด้เกี่ยวเกี่ยวอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้แสดงว่าเพิ่นมาฮักมาหอมเนาะ
สงสัยสูสิได้มีเนื้อคู่
เอาเอา
สิแม่นนั่นล่ะซะนะ
เสียเส้นมาโดน
สีเสร็จเสียเส้นมาโดนเนาะ
อืม
ก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ
อ่าก็เป็นเรื่องธรรมดา
ก็ ซอยซอยกันตีเอาเนาะค่ะพี่น้อง
คันแม่นสูตีสิตีเป็นตัวใดที่นี่
สุตีมือก็เป็นหา
เมื่อรูปเพิ่นเนี่ย
เนาะค่ะ
เฮาเฮาได้เอามือไปลูบมันบ่อ๋อ
รูปอยู่
ครับ
เมื่อเป็นหา
รูปรูปเพิ่นรูปน้ำโตเพิ่นน้ำหัวเพิ่นไป
มือเป็นห้า ครับ
พญานาคนี่ตีเป็นหยัง
เจ็ด
เป็นเจ็ดเนาะเสียนกับสิตีอ่าหัวเพิ่นนี่ก็สิตีเป็น เป็นเจ็ดคือกัน
เจ็ดหัวนั่นบ่ครับ
แปด
เจ็ดหัวฮะ
เจ็ดหัวบ่
สิบ่แปดบ่
ไม่แปดจังไดพญานาคเจ็ดเสียนหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วแต่
อืมก็แล้วแต่ FC เนาะค่ะ
เอาแล้วแต่ผู้ใดสิตีเป็นจังได
อ่าแล้วแต่ผู้ใดสิมักเป็นจั่งใดแต่
แต่สูสิมักเป็นห้าสองแปด
อ่า โอ้มักหาสองแปด
อืม
ค่ะกับเจ็ดสองห้าค่ะ
ห้าสองแปดกับเจ็ดสองห้า
ค่ะ
อืมเอาผู้ใดมาจังไดกับพินิจพิจารณาเบิ่งหันตัวว่าเนาะ
นาคเป็นเจ็ดนาคเป็นนาคเป็นเจ็ด
เอาเอาเว้าไม่แนวหนึงข้าเว้าสวนกันข้าเว้าหยอกกันอยู่เอา
ค่ะ
เว้าดีๆบัดนี้ เริ่มไม่ว่าฝันจากจังไหนเริ่มตั้งแต่พีละกินข้าวแรงพีละ
ฟ ฝัน ก็กินข้าวแรกแล้วก็หลับ
เออ
ค่ะหลับแล้วก็ฝัน ฝันละฝันว่ามีพญานาคตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ หัวมีมีเจ็ดหัวค่ะ ตัวเดียวแต่มีเจ็ดหัวค่ะ ค่ะอ้อมแอวอยู่ค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้ฮัดค่ะ อ้อมแอวแล้วสู้นี่ก็ได้ไปเอามือไปลูบหัวเพิ่นไปลูบโตเพิ่นนำหมู่นี่ค่ะบ่บ่ได้ย้านเลยค่ะ
อืม
ในความฝันนั้นบ่ได้ย้านเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าทำร้ายเราพร้อมแหมค่ะ
อืม
อืมเพิ่นมาเกี่ยวซื่อ
อย่าลืมว่าเกี่ยวกับเป็นศูนย์ได้เด้เกี่ยวนี่ก็ตีเป็นศูนย์ได้ ผู้ยิ่งก็ตีเป็นสี่ผู้ฝันน่ะ
ๆครับ
ตีเป็นสี่อ่าพญานาคนี่ก็ตีเป็นเจ็ดเนาะ
ครับ
ตีเป็นเจ็ดเจ็ดหัวหัว หัวพญานาคที่ตีเป็นห้าหรือเป็นหกก็แล้วแต่ดุลพินิจผู้ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้เด้อครับก็ลองวิเคราะห์เบิ่งซอยกัน ผู้ใดมีประสบการณ์ในด้านความฝันในลักษณะนี้ แล้วก็ เวลาเลขออกมานี่เป็นจังใดเป็นโตใดจังเสียกาอ่าขออนุญาตคอมเมนต์เด้อพ่อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปอ่าแลกเปลี่ยนอ่าแนวทางหรือว่า ถือว่าแบ่งปันกันละครับ แบ่งปันแนวทางตัวเลขอ่าคันผู้ใดเคยฝันลักษณะนี้วันต่อไป แล้วตีเนี่ย หัวพญานาคเก็ดหัวนี่ที่ตีเป็นหยังเนาะ
ครับ
แม่นครับ
อ่า ตัวพญานาคตีเป็นหยังผู้ฝันตีเป็นหยังอยู่บ่เฮ้อผู้ฝันตีอยู่บ่อ่าพญานาค ตีเอาที่หัวบ่เฮ้อตีตีเอาเบิดโตอิหยังก็ว่ากันไปสันตัวอ่าก็แบ่งปันกันเด้อพ่อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปมาหลายๆถือว่าสู้นี่งวดบางหนึงบ่เข้าเนาะพลาด
ค่ะ
แต่ว่าก็ลางคนก็ไปตีที่ถืออยู่กับบ่จัก
ค่ะ
อืม แต่ว่าให้ว่าสำหรับแอดนี่บ่ถือละวันถัดไปเฮาก็สิมาเบิ่งงวดนี้ว่าความฝันน้องสูนี่สิยังแม่นเหมือนเดิมบ่อืม
ครับ
ฝันวันสองสามมื้อขึ้นหลังฝันวันวันพระบ่
สองสามมื้อขึ้นหลังบ่รู้
ฝันฝันวันพระบ่คือฝันวันหยัง
น่าจะ
มันพระพอดีมันพระ
วันพระพอดีอยู่
ประมาณวันพระบ่คันฝันวันพระแม่นนี่ก็เจ้าว่าคันฝันเห็นพญานาควันพระเนี่ยสิแม่นโลด
อืม
อืม อ่ะก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งครับ ผู้ใดก็ฝันสุขูสุคนละไป ว่าพุ่นฝันก็ได้ว่าแต่รับลงฝันโลดดิอ่าผู้ใดที่ฝันแม่นบ่แม่นน่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งความฝันนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอ่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่าทั้งช่องทุกทุกช่องที่กำลังถ่ายทำนี่ก็นำเสนอเป็นแนวทางบ่ได้ว่าอ่าเลขน้องสูนี่สิเข้า100%อ่าบ่ได้ว่าเลขฝันแล้วต้องถือว่าแม่นจังซั่น
ครับ
อ่าก็ให้ใส่สติดีๆวิเคราะห์กันดีๆ
ให้เป็นแนวทาง
แนวทางแนวทางอ่าอย่าไปคิดหยังมากครับพ่อพี่น้อง FC ครับ
เพิ่นว่าฝันดีเนาะก็เลยอยากนำเสนอฝากตอนเนาะ
อืม ครับผมนำเสนอฝากตอน
โอเคไม่โชคไม่ใช่เนาะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปอีกบ่กี่มื้อจักอีกจักสองสามมื้อนี่เลขเซียนม่วนก็คือสีมาบ่
สิมา
อ่าเลขเลขเซียนม่วนสีมาแล้ว เลขเซียนม่วนสามตัวแตกนี่สีมาแล้ว
ครับ
อ่าก็สีมาถ้าวิเคราะห์เบิ่งใส่กันอ่ากับเลขน้องสูเสียเสียนน้ำแน่
อืม
อ่าแล้วก็สิไปวิเคราะห์ใส่ทั้งเลขสายพญานาคเพิ่นอ่าที่เพิ่นแตกสามตัวตรง
อืม ครับ
อืม
อืม
สีมาแนวทางเดียวกันบ่เนาะ
ว่าสิมาแนวทางเดียวกันบ่เฮาเป็นนักวิเคราะห์เด้เฮาบ่แม่นนักลงทุนก็ดอกเบี้ยเด้บ่แม่นจังซั่น
แม่นแม่นแม่น ครับ
ครับ
เฮาเป็นนักวิเคราะห์นำเสนอไปก็ให้ FC เพิ่นวิเคราะห์คือกัน
เออเฮาก็วิเคราะห์ร่วมกันนั่นแหละครับ FC เฮาก็วิเคราะห์ครับ
เออวิเคราะห์เบิดละไป
FC ก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับช่วยกันตี
อืม แม่น
พิจารณาเอาซอยกันพี่น้อง
วิเคราะห์วันต่อไป
ผู้ใดที่วิเคราะห์ได้แม่นยำ
อืมเบียนจัน
แล้วปกตินี่คันฝันจั่งซี้ฝันในลักษณะจั่งซี้เนี่ย ใกล้ๆมือแล้ว สิฝันอีกบ่หรือจังได
ก็ความฝันมันก็บอกบ่ได้ค่ะ
อืม
เงินบ่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
ถ้าฝันถ้าฝันดีแล้วก็จังสิว่ากัน
มันมันกำหนดบ่ได้เนาะว่าเราสิฝันบ่
ความฝันมันบ่แน่นอน
อ๋อ
แต่เก่าคันฝันแบบนี้สิได้โชคได้ลาภบ่ได้โชคถึก
เคยเคยได้โชคได้ชัยบ่คันฝันจังซี่
เคยได้โชคได้ชัยบ่
ก็ก็ได้อยู่ค่ะ ทางสู่ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ อืม
แต่ว่ารอบนี้ทรงสิได้ได้โชคใหญ่บ่จัก
ค่ะตัวใหญ่พร้อมเด้อค่ะ
ครับตัวใหญ่
เนาะเพิ่งเก็ต
เพิ่นสิได้ได้ผู้
อืม
เออ
บ่าวนำ
เอ้อ <laughs> ทรงทรงคือเด้แต่เก่าถ้าผู้
ว่าเนื้อคู่
เนื้อ
เฒ่าโบราณ
ว่า
คู่
เพิ่นว่า
เนื้อคู่บ่
เพื่อเพื่อสิพ้อเนื้อคู่เพิ่นมาเกี่ยวเด้
อืม อืม
แต่ว่าแต่เก่าเป็นงูดิ
ว้าวอันนี้พญา
บ่
มาเกี่ยว
อันนี้พญานาค
พญานาค
แต่ว่านี่พญานาค
บ่ก็นึกว่ามันคืองูเนาะ
นี่มันสิได้พ่อว่าจั่งซั้นบ่
ก้อนฝันเบิดน้ำกระท่อมไปจักลิตรฮะ
ก็ก็กินเถอะยำเอาค่ะยำเอา
โอ้ไอ้รอบนี้ยำเมายำเป็นใบเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าครั้งนี้พระเจ้าว่านเป็นยาเนาะ
เอา
พักนี้เป็นยาก็เลยยำเพื่อสุขภาพ
เอออย่าอย่ากินหลายกินพ่อดีพ่องามเอาสั้นซะขันฝันบ่แม่นจักเที่ยอะไรก็กินขนมโคกนี่เอา
โอ้มีมีของฝากบ่คะนี่ของฝาก
เอา เออ ฝันบ่แม่น
ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้มีขนมครกมาฝาก
เออมีขนมโคกมาฝากนำ
สุเสียเส้นนำครับรอบนี้เอา
ค่ะกำลังที่เอาเฟี้ยงไปให้ควายพอดี
บ่
ค่ะ
โอ้ให้ให้ว่าเลี้ยงควายอยู่หน้าสบายใจเฉิบเลยตัวนี้
ค่ะ
เอ้าเอ้ามองมองนี้มันคือเป็นตานอนเนี่ยล่ะปกติมันมานอนเล่นอยู่นี่มื้อนี้มานอนอยู่กองเฟียงครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้
กะ กะมานอนเว้นอยู่นี่แหละค่ะ
ปูสาดนอนเว้นอยู่กองเฟียงนี่นำมาอืมมองฝันดีว่าเถาะมองนี่
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะวันนี้ก็ก็สรุปเอาเขียนให้แล้วแล้วก็ถือให้ FC เบิ่งเนี่ยเอาโชว์เนี่ยเออนี่เนาะอ่านี่ละสำหรับอ่าสำหรับน้องสูตีตีเป็นซี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อแต่ว่า FC สิตีเป็นตัวใดก็ค่อยว่ากันครับ ความคิดไม่ตรงกันนะครับ มันมันก็เลยมีการพนันจึงเกิดขึ้นเพิ่นว่า ความคิดไม่ตรงกัน การพนันจึงเกิดขึ้น อันนี้ก็ว่าแม่นเว้าพาดพิงไปถึงการพนันอันนี้ก็บ่ได้ว่าเด้อเอ่ออันนี้ พระเจ้าว่าคำ
มันเป็นคำพังเพย
คำพังเพย
คำพังเพยซื่อๆครับ
เอ่ออ่าคำพังเพยของภาคอีสาน
อืม
อ่าความคิดว่าตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้ว FC ท่านใดมีความคิดเห็นจังใดสำหรับความฝันน้องสูเนี่ยกะว่าแม่นเรื่องแปลกที่สิตีแตกต่างกันไปเออโชคไผมันมันลดวันต่อไปเนาะ
ครับ
อืมบอกงวดนี้ก็ออกงวดไหม
ถ้ามักขึ้นน้องซูก็จัดไป
อะให้เอาลงจักหน่อยครับ
อืม
เออนั่นชัดเจนเอานี่ใกล้ๆก็มีบาดนี้
อืม
อืมนี่ครับน้องสูว่าตีเป็น528ว่าซั่นอืมเพิ่นพญานาคเพิ่นสิอ้าปากใส่บ่จักก็เลยมี8มานำเนาะ
หัวกะหาแล้วล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าจักสองมาแต่ไส้ผมก็เงือดหัวสิแตกอยู่เดี๋ยวนี้
อืมเลขสองนี่บ่
แปดเอาก็ก็แล้วแต่ดอกว่ามันก็ต้อง
เอา
เป็นไปได้เบิด
ความเอ่อเปลี่ยนไปได้เบิดนั่นล่ะไป
ครับ
แต่ว่าแต่เก่าขันฝันเคยฝันเห็นพญานาคว่าแต่เก่า
เคยเห็นบ่บ่เคยเห็นฝันพญานาคแต่ว่าไปไปทำแต่ว่าเป็นผู้ผู้ชายร่างใหญ่งวดที่แล้วที่ฝันนั่นไหมคะ
อืมอืม อืมน่ะ
เพิ่นก็สิบ่แม่นเพิ่นสิตีง่ายๆแล้วบ่สุพญานาคตัวหนึ่งเพิ่นตัวหนึ่งรวมเป็นสองบ่จัน
อืมเออ เออเอาบ่บ่ว่าดอกถามมันค่าใจคันถามอะไรก็ได้
หมอเพิ่นก็สิสองมือเด้สองมือเพิ่นนั่นเด้เพิ่นก็สอง
อ่า จับสองข้างบ่มือ
ค่ะก็ลูบเพิ่นอ้อมแอวก็ก็จับเพิ่นจั่งซี้
โอ้จับรูปที่เอามือรูปสองข้างนี่ล่ะที่
อืม
ค่ะ
โอ้น่ะสองอาจสิมาจากนี่ก็ได้ แต่ว่าแปดยังมีความสงสัยอยู่คนต่อไปแปดอ่ะแต่ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เนาะ
อันนี้ผมก็แค่สงสัยส่วนตัวผมซื่อๆดอก
พิจารณา
อ่า ผู้ใดจีว่าจังไดก็พินิจพิจารณากันไป อืมจังไดก็ขอให้มีโชคมีหมานวันที่สิบหกเมษายนหกห้านี่ก็แล้วกัน อืมไม่อย่างนอกคือส่งมินมีดหูเนาะบัด
เอาก็สิได้ขอบคุณน้องสู่ตัวบัดนี้แบ่งปันแนวทางหน่อยไหม
เออ ครับผมครับอ่ะจังไดก็เอาซ้ำนี่ละสำหรับคลิปนี้เนาะรบกวนซ้ำนี่เด้อน้องโสครับขอบคุณหลาย
ครับ ครับ
ๆ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายแงกมาทั้งพี่อีกจังหน่อยเนี่ยเออนี่จึงมาให้เบิ่งเนี่ย
เนาะค่ะพี่น้องคะหลังจากได้ฟังแนวทางจากสุเสียเส้นแล้วเนาะค่ะเนาะก็ฝันอีกแล้วค่ะฝันว่าพญานาคมาเกี่ยวว่าซั่นว่าสิได้โชครึได้เนื้อคู่เนาะบานที่นี่ก็น่าจะแคปหน้าจอกันไว้ทันอยู่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะที่แนวทางจากสุเสียเส้นบอกมาเนาะคะตีจากความฝันมาเนาะค่ะเนาะก็วิเคราะห์เบิ่งดีดีค่ะ พิจารณาเบิ่งดีๆนะคะก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางช่องก็เสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ พี่น้องคะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ บรรยากาศทางหน้าของซูเซียเซนก็ดีดีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับ FC ท่านไหนมักหรือว่าชอบเด้อค่ะเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะกดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะว่าทางช่องจะพาพี่น้อง FC ไปทางใดต่อเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ